กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะสำหรับคลิปนี้ผมยังสรุปเรื่องราวของบอยเบิกบานให้ไม่ใช่นะยอกยอกเรื่องราวของบอยบางกรวยกันเพื่อนเป็นจุดจบของหัวใจสำหรับประวัติของบอยก่อนหน้านั้นเขาเคยติดคุกติดตารางมา6ครั้งกันเพื่อนแผลสุดท้ายเขาโดนตำรวจยิงซัดกลางหน้าอกแต่เขาไม่เป็นไรหายใจรวยรินกันเพื่อนสงสัยเป็นศิษย์หลวงปู่เข็มเงินเพื่อนเขาถูกจับกุมเงินเพื่อนเพิ่งพ้นโทษออกมาได้ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ซัดเสพเนจรไปอยู่แถวหนองคายกันเพื่อนไปเป็นพ่อค้ายาระดับหัวใจระดับหัวจอขนยาข้ามโขงกันเลยทีเดียวกันเพื่อนปรากฏว่าวันดีคืนดีขบวนการขนยาเสพติดของบอยถูกตำรวจสกัดจับกุมกันเพื่อนบริเวณริมโขงพร้อมกับยา 200,000 เม็ดกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของบอยกันเพื่อนอาศัยความไวดุจดังปีศาจเขาชิ่งหนีได้กันเพื่อนแต่สมาชิกในแก๊งของเขาถูกจับกุมไปหลายคนกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการขยายผลสมาชิกในแก๊งของเขาก็เลยซัดทอดมาหาบอยบอกว่าบอยนี่แหละคือคนสั่งการกันเพื่อนตำรวจก็เลยตามจับกุมตัวเขาแบบไม่ลดลาวาสอกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดตำรวจชุดสืบสน.ตลิ่งชันตรงนี้เองเขาสืบค้นเขาสืบรู้กันเพื่อนว่าตัวของบอยพักอยู่ที่ไหนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังกว่า10นายไปปิดล้อมบ้านเพื่อนบอยกันเพื่อนซึ่งมีตัวของบอยอาศัยอยู่กันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของบอยอยู่ในบ้านเพียงลำพังกันเพื่อนพร้อมกับปืน11 มม.กันเพื่อนตำรวจก็มีการตะโกนเรียกกันเพื่อนหวังว่าให้ตัวของบอยมอบตัวบอยเอ้ยบอยเอ้ยบอยเอ้ยตำรวจปิดล้อมไว้หมดแล้วออกมามอบตัวเถอะจังหวะนี้เองตัวของบอยจวนตัวกันเพื่อนเขาไม่รู้จะทำยังไงแผลนี้มันใหญ่เกินไปติดคุกรอบนี้ออกมาแก่ตายแน่นอนกันเพื่อนเขาก็เลยตัดสินใจวัดดวงกันเพื่อนชักปืน11 มม.จ่อมาที่บริเวณประตูหน้าบ้านกันเพื่อนซัดออกมาสี่นัดเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปังปะปังปังนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของบอยกันเพื่อนลูกกระสุนวิ่งแหวกอากาศกระแทกสังกะสีบริเวณประตูหน้าบ้านเสียงดังเป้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 งกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปไม่ถูกใครสักคนหลังจากนั้นตำรวจก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนตำรวจ10กว่านายปืน10กว่าบอกกันเพื่อนจัดชุดใหญ่ๆให้กับบอยระดมยิงเข้าไปในบ้านเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปังปะปะปังปังปะปะปะปังปังปะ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 ปังเสียงดังเป็นรอกรอกยังกับรัวกองชุดกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลังจากนั้นไม่ต้องสืบต้องค้นตัวของบอยถูกยิงพรุนทั้งร่างกันเพื่อนทันทีที่สิ้นเสียงปืนตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เช็คดูอีกทีอับดุลเอ้ยให้อับดุลเอ้ยให้ไม่ใช่นะบอยเอ้ยบอยเอ้ยบอยเอ้ยไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกกันเพื่อนตำรวจก็เลยเข้าไปเช็คดูในพื้นที่พบว่าตัวของบอยตายคาที่เสียชีวิตทันทีกันเพื่อนไม่ได้ร้องสักแอะแอะเดียวก็ไม่ได้ร้องเป็นจุดจบของหัวใจบอยบางกรวยกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้เองนะผมจะสรุปเรื่องราวของบอยบางกรวยกันเพื่อนเส้นทางที่เขาเลือกตรงนี้นำพาความตายมาสู่เขาเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ายังไงกับเรื่องนี้ทำเหมาะสมหรือไม่หรือว่าทำเกินกว่าเหตุคลิปนี้มีคำตอบเชิญสดับรับฟังเรื่องราวของบอยบางกรวยพ่อค้ายารายสำคัญรายนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณอู่เรือริมคลองมหาสวัสดิ์กันเพื่อนแขวงชิมพลีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครมีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่านายวิชัยกันเพื่อนนามสกุลสุขสมบัติไพบูลย์ อายุ 24 ปีชื่อเล่นว่าบอยเขามีฉายาว่าบอยบางกรวยกันเพื่อนผมขอเรียกสั้นๆว่าบอยบางกรวยก็แล้วกันเขาอยู่แถวนนทบุรีเขาอยู่แถวบางกรวยก็เลยได้ฉายานี้ไปกันเพื่อนก่อนหน้านั้นตัวของบอยกันเพื่อนเขาเคยก่อคดีสำคัญเขาเคยก่อคดีเกี่ยวกับยาเสพติดติดคุกมาแล้ว6รอบกันเพื่อนรอบที่1ยังพอทนรอบที่2ยังพอให้อภัยแต่รอบที่3พอเลยกันเพื่อนแต่ตัวของบอยลั่นไป6รอบกันเพื่อนตรงนี้เองไม่ต้องสืบต้องค้นกันเพื่อนไม่ใช่นิสัยไม่ใช่พฤติกรรมแต่เป็นสันดานล้วนๆล่าสุดนี้เขาเพิ่งพ้นโทษออกมาได้ประมาณ1เดือนกันเพื่อนหลังจากเขาพ้นโทษออกมาตรงนี้เองกันเพื่อนเขาซัดเสพเนจรไปอยู่แถวหนองคายเนื่องจากว่าตอนที่เขาติดคุกไปรู้จักกับเอเย่นแถวหนองคายกันเพื่อนก็เลยไปพักอาศัยอยู่ที่นั่นกันเพื่อนทำตัวเป็นหัวใจหัวจ่อกันเพื่อนลำเลียงยาเสพติดข้ามโขงกันเลยทีเดียวกันเพื่อนเขาทำแบบนี้หลายรอบแล้วกันเพื่อนจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบตรงนี้เองก็เลยมีการสกัดจับกุมขบวนการยาเสพติดของบอยช่วงประมาณต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมากันเพื่อนในค่ำคืนอันเปี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดกันเพื่อนตัวของบอยกับสมัครพรรคพวกประมาณ 4-5 คนกันเพื่อนลำเลียงยาเสพติดข้ามโขงแจวเรือมากันเพื่อนจังหวะนี้เองตำรวจริมโขงกันเพื่อนเข้าสกัดจับกุมมีการตะโกนถามกันเพื่อนบอกไปไสไปไสตัวของบอยบอกว่ามาหาป้ามาหาป้าอ้ายบ่มีหยังบ่มีหยังเฮ้ไม่ใช่นะตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงตัวกันเพื่อนในขณะที่ตัวของบอยกับสมัครพรรคพวกกำลังจะลำเลียงยาข้ามโขงกันเพื่อนขนยามา 200,000 เมตรกันเพื่อนตำรวจเขาจับกุมปรากฏว่าตัวของบอยอาศัยความไวดุจดังปีศาจกันเพื่อนโดดน้ำหนีดังตุ้มกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นเขาก็ใช้ก้านมะละกอกันเพื่อนดำผุดดำว่ายจากแม่น้ำโขงมาโผล่ที่เจ้าพระยาให้ไม่ใช่นะยอกยอกตรงนี้เองตัวของบอยหนีไปได้กันเพื่อนแต่สมัครพรรคพวกของเขาถูกจับกุมประมาณ 3-4 คนในค่ำคืนนั้นเองมีการนำสมัครพรรคพวกของบอยไปสอบปากคำกันเพื่อนไปขยายผลปรากฏว่าสมัครพรรคพวกของบอยมันไม่ซื่อสัตย์กันเพื่อนมีการซัดทอดหาบอยกันเพื่อนบอกว่าบอยนี่แหละเป็นหัวใจบอกว่าบอยนี่แหละเป็นคนสั่งการกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมตรงนี้เองก็มีการไปขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดหนองคายกันเพื่อนเพื่อนำมาจับตัวของบอยกันเพื่อนในจังหวะนี้เองกันเพื่อนตัวของบอยซัดเสพเนจรมาอยู่กับเพื่อนของเขาแถวตลิ่งชันกันเพื่อนตัวของบอยไม่รู้ว่าตัวเองมีหมายจับเขาก็ใช้ชีวิตแบบปกติกันเพื่อนเดินออกจากบ้านเดินเที่ยวเล่นลักษณะเป็นแบบนั้นไปคนในชุมชนไม่รู้ว่าเขามีหมายจับก็ทักทายเขาแบบธรรมดากันเพื่อนเขาเดินไปไหนก็จะมีคนทักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอยไปไหนตัวของบอยก็จะบอกว่าไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไปซื้อข้าวกินกันเพื่อนใช้ชีวิตแบบปกติคนในชุมชนก็ไม่ระแคะระคายกันเพื่อนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบอยเป็นคนร้ายหนีคดีแต่ตัวของบอยหารู้ไหมกันเพื่อนว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ตลิ่งชันเขาได้รับการประสานงานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองคายกันเพื่อนตรงนี้เองให้ออกตามไล่ล่าตัวของบอยเนื่องจากว่าเขาสืบมากันเพื่อนตรงนี้ทราบมาแบบลางๆว่าตัวของบอยมาหนีอยู่แถวนี้กันเพื่อนเขาก็เลยมีการประสานงานระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองคายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ตลิ่งชันให้มีการออกไล่ล่าให้มีการตามสืบตามค้นว่าตัวของบอยอยู่แถวนี้หรือไม่กันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการส่งชุดสืบกันเพื่อนเข้าไปสืบในพื้นที่บางทีก็ปลอมเป็นคนขายไอติมบางทีก็ปลอมเป็นคนขายผลไม้กันเพื่อนสั่นกระดิ่งก้องแก๊งก้องแก๊งเข้าไปในพื้นที่ บางทีตัวของบอยก็ออกมาซื้อกันเพื่อนออกมาซื้อผลไม้กิน ในจังหวะนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานกันเพื่อนชี้ชัดกันเลยทีเดียว ว่าตัวของบอยพักอยู่บ้านหลังไหนกันเพื่อนเอาให้แน่ๆมันจะได้ไม่พลาดกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ซุ่มดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆกันเพื่อนดูพฤติกรรมของบอยจนในที่สุดก็ถึงเวลาปิดฉากตัวของบอยบางกรวยกันเพื่อนในวันที่ 27 ตุลาคมปีพ.ศ. 2568 กันเพื่อนช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกากันเพื่อนสายรายงานทราบมาตรงนี้เองว่าตัวของบอยพักอาศัยอยู่บ้านหลังไหนเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ตลิ่งชันร่วมๆ10 นายกันเพื่อนพร้อมกับอาวุธครบมือเข้าปิดล้อมบ้านที่ตัวของบอยพักอาศัยอยู่กันเพื่อนในจังหวะนี้เองตัวของบอยพักอาศัยอยู่ในบ้านเพียงลำพังกันเพื่อนเพื่อนของเขาไปไหนอันนี้ผมไม่แน่ใจตัวของบอยมันจะมีปืน 11 มม.พกอยู่ติดตัวตลอดเวลากันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ปิดล้อมบ้านกันเพื่อนแบบใจเย็นๆกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นก็มีชุดประสานงานกันเพื่อนไปตะโกนเรียกบอยอยู่บริเวณหน้าบ้านบอยเอ้ยบอยเอ้ยบอยเอ้ยออกมามอบตัวออกมามอบตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมไว้หมดแล้วกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของบอยกันเพื่อนอยู่ในบ้านเกิดอาการท้าทายเกิดอาการหัวร้อนกันเพื่อนบอกมึงแน่จริงมึงเข้ามาเลยกันเพื่อนตะโกนลั่นบ้านตะโกนลั่นซอยกันเพื่อนออกอาการท้าทายเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยย่างสามขุมกันเพื่อนตรงนี้เองเข้าไปประชิดบ้านบริเวณประตูหน้าบ้านกันเพื่อนหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจไปประชิดบ้านตรงนี้เองกันเพื่อนเกิดเสียงปืนดังขึ้นสี่นัดดังสนั่นหวั่นไหวปังปะปังปังนี่คือเสียงปืนจากปลายกระบอกปืนของบอยยิงออกมาจากบ้านกันเพื่อนลูกกระสุนวิ่งแหวกอากาศกระแทกประตูหน้าบ้านเสียงดังปองแปงปองแปงปองแปงลักษณะเป็นแบบนั้นไปเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงกับกระโดดหลบเหย่งกันเพื่อนหยงเหยงหยงเหยงโชคยังดีบุญยังช่วยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เป็นอะไรกันเพื่อนจังหวะนี้ตำรวจก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนเมื่อบอยเปิดก่อนตำรวจก็เลยเปิดกล่าวกันเพื่อนตำรวจ10กว่านายปืน10กว่ากระบอกจ่อปลายกระบอกปืนไปที่บ้านหลังนี้กันเพื่อนกดไปแบบไม่ยั้งกันเลยทีเดียวเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปังปะปะปัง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 ปังเป็นชุดเป็นชุดกันเพื่อนนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเพื่อนรัวเป็นกองชุดกันเลยทีเดียวหลังจากสิ้นเสียงปืนตรงนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยเช็คดูกันเพื่อนตะโกนเรียกไอ้บอยบักบอยบักบอยบักบอยอยู่บอยอยู่บอยลักษณะเป็นแบบนั้นไปปรากฏว่าไม่มีเสียงสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกกันเพื่อนไม่มีเสียงเอะอะโวยวายไม่มีเสียงร้องครวญครางแต่ประการใดเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยย่างสองขุมให้ไม่ใช่นับยอกยอกเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยย่างสามขุมเข้าไปในพื้นที่กันเพื่อนจังหวะนี้เองก็ไปเจอตัวของบอยกันเพื่อนถูกยิงพรุนทั้งร่างนอนจมกองเลือดอยู่กลางบ้านกันเพื่อนตรงนี้เองไม่ต้องสืบต้องค้นตัวของบอยเสียชีวิตทันทีเสียชีวิตคาที่กันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการเก็บพยานหลักฐานมีการตรวจสอบยังพื้นที่ที่เกิดเหตุกันเพื่อนไปพบปืน 11 มม.ที่ตัวของบอยใช้ยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกจากนี้ยังมียาบ้าจำนวน 200 เมตรกันเพื่อนมียาไอซ์อีกจำนวนหนึ่งพร้อมกับอุปกรณ์เสพกันเพื่อนตัวของบอยเขาเสพยาเขาขาดยาไม่ได้เขาก็เลยมียาติดตัวพร้อมกับอุปกรณ์เสพพร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ต่อสู้ยิงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเพื่อนตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รวบรวมไว้เป็นพยานหลักฐานหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการโทรแจ้งกู้ภัยกันเพื่อนไม่นานนักกู้ภัยก็มากันเพื่อนตรงนี้เองไม่ได้มาช่วยชีวิตกันเพื่อนเอาผ้าขาวมาห่อ ผ้าขาวพร้อมห่อสุดหล่อพร้อมยังชาตินี้พอกันทีชาติหน้าค่อยว่ากันใหม่กันเพื่อน หลังจากเกิดเหตุตรงนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่กันเพื่อนในบ้านในเมืองนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูง เข้ามายังพื้นที่กันเพื่อน ตรงนี้เองก็มีนักข่าวเข้าไปทำข่าวกันเพื่อนสอบถามกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ถามว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ทำเกินกว่าเหตุหรือไม่เจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็เลยตวาดกลับไปอีชิบหายมันยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ไม่ใช่นะเขาบอกว่าสมเหตุสมผลแล้วกันเพื่อนคนร้ายรายนี้มีพฤติกรรมในการยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจมานานแล้ว ก่อนหน้านั้นเคยปะทะกันมาหลายทีกันเพื่อนมันยิงตำรวจเป็นว่าเล่นกันเพื่อน แผลนี้เองตำรวจไม่ปล่อยไว้ตำรวจทำถูกต้องแล้วกันเพื่อน เป็นจุดจบของพ่อค้ายาบอยบางกรวยกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของพ่อค้ายารายสำคัญบอยบางกรวยกันเพื่อน เมื่อเส้นทางที่เขาเลือกมันได้นำพาความตายมาสู่เขา การตายของเขาไม่มีใครสรรเสริญไม่มีใครเห็นใจแต่ประการใดเพราะเส้นทางที่เขาเลือกมันเป็นอันตรายต่อผู้คนในสังคม เขาเป็นพ่อค้ายาก็เลยมีจุดจบแบบนี้กันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจสำหรับใครที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เลิกได้ก็เลิกเลิกไม่ได้ก็ติดต่อแอดมินมา หลังจากนี้แอดมินจะเฉิดฉายแทนบอยบางกรวยให้ไม่ใช่นะครับยอกยอกอยากให้เพื่อนๆเลิกยากันเพื่อนเส้นทางนี้ไม่ตายก็ติดคุกกันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม